การการรู้ลมนะครับอาศัยผู้รู้ในการที่จะ เอ่อ เอ่อทรงฌานในระดับต่างๆนะครับ เอ่อถ้าทำชำนาญแล้วเนี่ยครับสามารถที่จะ ระลึกรู้ตัวนี้เข้าไปเลยได้ได้ไหมครับ
รู้มันรู้มันเกิดขึ้นเองมันไม่ต้องระลึกนะรู้อะ
อืม
รู้ตัวเนี้ยมันจะเกิดขึ้นของมันเองเราจะไม่ต้องระลึกรู้
ครับ
คือเขาจะเกิดขึ้นเองจากความรู้สึกของเรารู้ตัวเนี้ยนะ สตินี่แหละรู้สติจิตเนี่ยคือตัวเดียวกัน เมื่อเขารู้คือตอนที่รู้เนี่ยที่จะเอาไปทำงานได้ที่เกิดเป็นวิปัสสนาได้นั่นคือเราจะต้องแยก รูปกับนามออกจากกัน ก็คือสติ รู้สึกเนี่ยแยกออกจากกายที่เรากำลังทำกรรมฐานอยู่คือกายลม เราเราต้องแยกตรงนี้ออกก่อน เราถึงจะเข้าไปไปรู้ไปเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงได้เนี่ย มันมันต้องแยกรูปกับนามออกให้ให้ให้ได้ก่อนมันถึงจะเดินเป็นวิปัสสนาได้ แต่ถ้าสองตัวยังรวมกันอยู่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสมถะ มันยังไม่สามารถที่จะเอาไปดับกิเลสได้ มันก็เป็นเรื่องเดียวกันกับที่พูดเมื่อกี้นั่นแหละที่เข้าไปอยู่ในในในฌานตัวนั้นมันก็เป็นแค่สมถะไง อืมมันไม่รู้
ครับ
อืม
ก็ก็คือว่าถ้ายัง แยกรูปแยกนามไม่ได้ก็เพียรทำสมถะไปก่อน
ใช่
อ๋อครับ
เราไม่ต้องไปคิดหรอกว่ามันจะแยกเมื่อไหร่ เราไม่ต้องไปอยากว่ามันอยากจะให้มันแยก เราไม่ เราเราไม่ใช่คนกำหนดเลยนะไม่มีเราอ่ะ มันไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรเลยนะที่จะเข้าไปแยกตรงนั้นได้ ไอ้ความเพียรของเรานี่แหละการดูลมของเรานี่แหละ เพราะว่าการดูลมของเราเนี่ย ถ้าเราดูไปดูไปถึงความละเอียดเข้าถึงความสงบปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีความคิดเกิดขึ้น ไอ้ตัวที่ไม่มีความคิดเกิดขึ้นนี่แหละพอเขาละเอียดการละเอียดจิตละเอียดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถึงจุดนั้นแหละเขาก็จะแยกออกจากกัน เราก็จะเห็นลมรู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้สึกลมหายใจเข้ารู้สึกลมหายใจออก ตรงเนี้ยเนี่ยคือเขาเขาจะแยกแบบนี้ สิ่งใดมากระทบอ่ะพอ พอมันแยกออกจากกันเสร็จใช่ไหมก็จะเหลือรู้รู้ก็จะเห็นร่างกายทำงานเห็นลมหายใจเข้าเห็นลมหายใจออก พอละเอียดละเอียดเสร็จปุ๊บ ลมละเอียดก็จะไม่เห็นลม ลมยังมีอยู่แต่ว่าไม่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 เห็นลมไม่ไม่ไปยึดกับลมแล้วเพราะมันแยกออกจากกันแล้ว อ่าทีนี้ลมหายใจเขาทำงานอยู่แต่รู้ไม่ไปยึดกับลมแล้วไม่ไปยึดกับอะไรเลยอ่ารู้ตัวนี้ก็จะเด่นขึ้นมา เด่นเด่นขึ้นมาละเอียดละเอียดไปปุ๊บเนี่ย ความคิดสัญญาการทำงานของขันธ์ก็จะ จรมาให้เราเห็นมันจะเป็นความคิด สิ่งต่างๆอ่ะที่มันมีอยู่ใน ใจเรา มีอยู่ในสัญญาเราเนี่ย มันก็จะสร้างก่อขึ้นมาเรื่อยๆนะ ถ้ารู้ตัวเนี้ย ออกไปเป็นปุ๊บ ออกไปอยู่กับความคิดปุ๊บ รู้ตัวนี้ก็จะหายไป ก็จะไปเป็นผู้ถูกรู้ทันที ก็จะ ดับไปละทีเนี้ย รู้ตัวนี้ก็จะหายไป ก็จะเป็นตัวผู้ถูกรู้ ผู้ถูกรู้ อ่ะ ในขั้นต่อไปในต่อไปก็คือว่า อ่ะ เอาสัญญามาปรุงละ มาปรุงกับความคิดละ ละเอียดลงไปอีกก็เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นน่ะ ยังอยู่ใน ในทรงฌานอยู่ จริงๆแล้วอ่ะ มันถูกหลุดออกไปเป็นผู้ถูกรู้แล้ว สัญญากับสังขารก็ทำงานร่วมกัน ไอ้ ไอ้รู้ตัวเนี้ยก็ไปทำงานร่วมกับเขาละ เห็นไหม ความละเอียดมัน มัน มันเป็นแบบนั้น แต่ว่าผู้ฝึกใหม่ๆเนี่ยจะหลงไปอยู่ในตรงนั้น เพราะว่า ตัวเองแยกรู้ออกแป๊บเดียว มันไม่ได้แยกแบบถาวรใช่ไหม แยกแป๊บเดียวก็เข้าใจว่า อ๋อ อันเนี้ยเรา เราเกิดตัวรู้ละ ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมด แต่จริงๆแล้วเนี่ย คือความคิดคำพูดตรงนี้มันออกไปเป็นด้วยกันหมดแล้ว เห็นไหม หลุดละ หลุด หลุดจากฐานละ บางคนก็เนียนไปอยู่ตรงนั้นเลย กว่าจะถอนออกมาได้ก็ใช้เวลานาน แต่บางคนรู้เร็ว อุ๊ย อันนั้นเราออกไปเป็นมันแล้วเนี่ย ก็กลับมานับหนึ่งใหม่ อยู่กับลมเหมือนเดิม เห็นไหม เนี่ย คือ มันขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เราสะสมมาทุกวันทุกวันเนี่ย ไอ้สมถะสมาธิตัวเนี้ย มันพอจะมีกำลังให้เราอยู่กับรู้ตัวนี้นานได้ขนาดไหน จนกระทั่งเข้าไปถึงเห็นขั้นความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้อย่างไร เห็นนะ มันต้องอาศัยมากๆเลยสมาธิอ่ะ อ่ะ ถามว่ามัน มันแยกได้ไหม ได้ ได้แป๊บหนึ่ง อ่า ได้ ได้แป๊บหนึ่งมันก็ออกไปเป็น ได้แป๊บหนึ่งมันก็ออกไปเป็น แล้วเราก็ต้องกลับมาดูลมใหม่อย่างเงี้ย เนี่ย มันจะผู้เดินทางต้อง ต้อง ต้องทำแบบนี้ มี มีหน้าที่แบบนี้ตลอด แต่เราไม่ต้องไปดีใจว่า อุ๊ย เราไปเจอแล้วอะไรเงี้ย ไม่ต้องดีใจ แต่ให้รู้ว่า อ๋อ ไอ้สิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นได้สำหรับเรานะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ทีเนี้ย ถ้าผู้ที่มีปัญญาน่ะ พอไปถึงจุดตรงนั้นปุ๊บ เราจะทำยังไงอ่ะ เราถึงจะอยู่จุดตรงนี้ได้นาน เราถึงจะไปเห็นสิ่งตรงนั้นน่ะ มันเป็นแค่ แค่ความคิดได้นานเนี่ย คนที่มีปัญญา เขาต้องกลับมาว่า เฮ้ย เราทำเท่านี้มันไม่พอ เราต้องเพิ่มเวลา เนี่ย คือ คือคนที่เขามีปัญญาที่จะสามารถเดินต่อได้ อืม เห็นไหมทุกอย่างอ่ะ มันต้องอาศัยสมาธิการดูลม เป็น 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 เป็นอย่าง อย่างมากเลย เป็น เป็นสิ่งสำคัญว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้ เราจะไม่สามารถเข้าไปรู้ไปเห็นตรงนั้นได้ เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดับ ไปวางสิ่งที่เราเห็นได้เลย เห็นไหม ถ้าเรามีน้อยเราก็เห็นแค่นั้น ถ้าเรามีเยอะมันก็แค่เสี้ยววินาทีเดียวมันพลิกไปเลยอย่างเงี้ย อืม สำคัญนะ
ครับก็คือถ้าถึงจุดนี้ก็คือต้องแบบสมถะหนักๆไว้ก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่คือคือทุกขณะทุกเวลานี่แหละถ้าเราเป็นผู้ฝ่ายที่จะพ้นจากความทุกข์ฝ่ายที่จะพ้นจากวัฏสงสารเนี่ยเราเราเราต้อง เราต้องทำงานหนักคือเราอย่างที่แม่พูดตลอดเวลาเลยว่า เราต้อง มีความต่อเนื่องมีความ เป็นวินัย แบ่งเวลาให้ชัดเจนว่าเราจะอยู่ตรงเนี้ยกี่กี่ชั่วโมงกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยคือเราเราต้องชัดเจนกับสิ่งพวกนี้ ไม่ใช่ว่าเข้าไปเห็นแล้วหลงหลงรู้ว่าตัวเองรู้แล้วเห็นแล้วก็ไม่กลับมาทำสมถะอย่างเงี้ย ก็มีนะหลงไปไกลอย่างเงี้ยก็มี อืมเราจงรู้ไว้เถอะว่าถ้าเกิดเรา เราหลงว่าตัวเองรู้เนี่ยให้เรา วัดสอบตัวเราเองได้เลยว่าสิ่งที่กระทบเราภายนอกเนี่ย มันมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้างให้เราไปวัดสอบตรงนี้ ถึงมันกระทบข้างนอกไม่กระทบหมายถึงว่าเราไปเจอรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยเรา ปล่อยได้วางได้แต่ข้างในเราล่ะ ใช่ไหม หูตาจมูกลิ้นกายใจที่เรามีเนี่ยเราสามารถที่จะวางได้ไหมเนี่ยคือตัววัดสอบของเราว่าเรารู้เราเป็นผู้รู้จริงหรือเปล่า เรายังมีตัวรู้อยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่นะ อืม เมื่อไหร่ที่เรายังมีตัวเหลืออยู่เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่เราก็ต้องทำทำหน้าที่ต่อไป เหมือนเราสร้างบ้านยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยยังไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้นั่นแหละเราก็ต้องสร้างต่อไปให้มันเสร็จสมบูรณ์